อู้พี่น้องตัวนึงนอนผุดบักไงเลยครับ ครับสวัสดีนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ โดยชายโทนนะครับวันนี้ก็มาเก็บกับเหล็กครับ กับดักหนูไว้ กับเหล็กกับวงเดือนหมู่บ้านใส่ไว้ตัวไหนลง <laughs> นั่งคิดนั่งหนับตัวเองมันใส่บ่หมดครับพี่น้องฮะนี่ครับไม้ฟังสะนะครับอู้พี่น้องตัวนึงนอนผุดบักไงเลยครับโอ้หนึ่งแต้มแน่เห็นเลยครับตกเลยฮะเอาไม้นี้ก่อนไกลๆนี่เหมือนกันไอ้นี้ดักไว้หมดแล้วล่ะครับบัดนี้โอ้เงียบพี่น้องตัวนี้หลังแรกเหี่ยวครับนี่หลังแรกขุดอีกหลังหนึ่งเนี่ยแนมเห็นเลยครับตกฟังเลยหมดไงเลยพี่น้องโอ้กลับลั่นครับพี่น้องลั่นเดบติดเขาหนูสิ่งบ่ครับนี่เนี่ยไปเป็นไรคุณเอเปแล้วครับคุณตกฝั่งซ้ายเลยพี่น้องบอกไงเลยอู้เห็นป่ะใส่ไงครับเยอะข้าวโพดครับโอ้มันมาเลยพี่น้องมาจะเศร้าเลยอ่ะเก็บครับแต้มแรกอ่ะหมายต่อไปพี่น้องใส่เลยครับปลาหยาค่าครับนะพ่อใส่ได้นะแต่ว่าแน่เห็นทางบ่มันก็บ่แน่บ่ค่อยเห็นหรอกครับแต่ก็มีร่องรอยมันแล่นไปแล่นมาอยู่ เป็นหูเป็นคลองอยู่นะครับอ๋อกลับนี่กะลันครับพี่น้องโอ้หนูสิ่งไหนจะเป็นหนูสิ่งนะพวกนี้ครับลันระบบติดนี่ครับหนูสิ่งเขามาเล่นงานก่อนกวนก่อนโอ้บ่ได้มายามมันขึ้นครับบ้านมา <laughs> อีกอย่างแม่บ้านใหม่มานำนี่ครับอ่ะกับสูตรมวนอีหลีขี่เกือบแตกร้านเร็วเลยครับฮะใส่ยากอยู่พอมีตัวบ่เนาะ โอ้ เข้ามาอยู่ครับ กินจนหมดเลยครับ โอ้ แต่บ่ลันครับ บ่ติด นะ เคลียร์สาสานี่หนูซิ่ง <laughs> หนูซิ่งหนูสองขาวตัวหน่อย โอ้มันดันเข้ามาครับ ดันไล่เข้ามาเลย ว่า นี่ มันก็บอดีดแล้วมันก็บอลันแล้วครับ อ๋อหลังต่อไปเป็นยังไงเนาะ เงียบเลย เงียบบ่ล่ะ โอ้ ร้านนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่ามีแต้ม ขอปวดเลยเรา นี่ อ้าว มานะหมายฟังซ่านี่นะครับ รอบที่3เลยครับที่ผมเอามันบ่ได้ นะครับ นะเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่3นะสองเที่ยวกันเอาบ่ได้ครับ กับลันกับดีดเบิด แต่บ่ติดแต่บ่ได้ตัว อ่ะ ลงเที่ยวนี่สิแก้มือได้บ่ เป็นไง โอ้ เงียบครับโมมาเลย หายหมดละ เอาไว้มันกินต่อ จะบังเสือกัน โอ้ยเงียบครับ บ่เข่าเลยครับพี่น้อง โมมาไก่เลย เสือกบ่ตึงเลย ฮะ กินไปเอาไว้นี้ต่อ อ้าว โอ้พี่น้องยามจนเมื่อละ กูจนเมื่อละครับ14หลัง โอ้ผลงานมันนี่แย่เลยครับ แต้มเดียว โอ้แต่ก็ถือว่าใส่ไงอยู่ นะครับ แต้มเดียวเอง นะ ไม้นี่3 รอบแล้วครับ3เที่ยวละนะครับผมอัดคลิปมามันก็2เที่ยวแรกก็บ่ได้ นะครับมาได้รอบที่3นี่ไม้นี่นะครับ นะอ่ะโอเคผู้ใดมีสูตรดีๆกะ นะ บอกมาได้นะครับนะดักหนูนาแรง กับกะลันอยู่นะครับแต่น่าจะเป็นผงหนูสิ่งมันเขานะครับอ่ะมื้อนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นะครับนะ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับนะโดยใช้โทนในผ่านขี้ดื้อแต่หน่อย <laughs> ใส่กับหมาแหน่บ้างบ่หมาแหน่จังซี่แหละครับนะไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับนะคลิปนี้มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม